ผมไผ่ภณ ใจมั่นครับวันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจอย่างยิ่งที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องสเต็มเซลล์พืชเจ้าแรกของโลกนะครับอยู่ที่ซุปเปอร์ไลท์นะครับของดร.ฟิสลีและสิ่งที่ผมเปิดใจก็คือว่าก่อนหน้านี้นะครับเหมือนพี่ซูซี่ก็เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ผมได้เอาผลิตภัณฑ์ของดร.ฟิสลีนะครับสเต็มเซลล์พืชเนี่ยไปให้แม่ใช้ช่วงเป็นมะเร็งปอดขั้น4นะครับมะเร็งปอดเนี่ยหาไม่เจอนะฮะจนกระทั่งว่าต้องเป็นขั้น4จริงๆถึงจะเห็นออกว่านะฮะ ปอดเนี่ยน้ำท่วมไปแล้วนะฮะ ทีนี้หมอเขาก็บอกว่า อายุ70กว่าแล้วจะวางยาก็วางยาสลบก็กลัวจะไม่ฟื้นก็ให้นั่งเจาะปอดครับแม่ก็เรียกหาผมผมเป็นลูกคนสุดท้องนะก็มาจับมือแม่โอ้โหเอาขนาดนี้เลยเหรอนั่งบนเตียงแล้วเจาะปอดคิดดูครับเจาะด้านหลังนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์มากๆนะครับพอเจาะเสร็จแล้วปุ๊บผมแกะสเต็มเซลล์เลยนะฮะให้แม่ทานเลย มหัศจรรย์มากสเต็มเซลล์ของเราเนี่ยลดอาการอักเสบและการปวดได้เลยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับและที่สำคัญครับ ผมปรึกษาคุณถือว่าเป็นพยาบาลวิชาชีพแหละเราก็เรียกท่านหมอนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช ท่านก็เป็นคนที่มาบรรยายสเต็มเซลล์ ให้ฟังว่ามันมี growth hormone อย่างนั้นอย่างนี้หลายๆอย่างเพื่อไปซ่อมแซมเซลล์นะฮะผมเอาให้ใช้เนี่ยถ้าเป็นมะเร็งนะครับอย่าเสียดายสเต็มเซลล์นะครับให้ทานทุกๆ4ชั่วโมงเหมือน พารา ทุกๆ4ชั่วโมงนะครับมันจะลดอาการอักเสบและเจ็บปวดและฟื้นฟูได้เร็วมาก นะครับ แม่ผมเนี่ยอยู่กับผมถึง3ปี นะครับพอไป ดูแล้วเหมือนกับว่ามันเกิดบางสิ่งบางอย่างคืออยู่ดีๆก็ ที่หลอดอาหารก็อุดตันนะครับมันเหมือนท่าน จะหมดอายุขัยก็75ปีแล้ว แต่ช่วงที่ท่านมีปัญหาสุขภาพ ผมประทับใจสเต็มเซลล์เพราะมันช่วยชีวิตคนได้จริงๆนะครับอย่าไปเสียดายนะครับใครที่มีปัญหาสุขภาพ ตราบใดที่พวกเรายังมีเซลล์กับมีเลือดเป็นส่วนประกอบของร่างกาย การจะดูแลสุขภาพให้ถึงระดับเซลล์เนี่ยผมก็เชื่อว่าสเต็มเซลล์พืชของซุปเปอร์ไลท์ตอบโจทย์จริงๆ